สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปล แมวเหมียวลองแปลค่ะ ฝากติดตามผลงานการแปลทางเพจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เจ้ารู้จักถ้ำเหมันได้อย่างไร เงียบซะ เขาไม่ได้ถามเจ้า เฮ้ย มานี่ ข้าจะพูดกับเจ้าเพียงลำพังหืม พูดเพียงลำพัง เมื่อกี้อาวีดุจัง ดูท่าทีของเขาสิ คิดว่าข้าอยากพูดนักหรือไง ข้าป่วยจากลมหนาวเป็นระยะเวลานาน ได้แต่พักฟื้นอยู่ในห้องมาโดยตลอด แล้วข้าจะไปยังสถานที่ที่หนาวเย็นเช่นนั้นได้อย่างไร หากเป็นเช่นนั้น เหตุใดท่านจึงหลีกเลี่ยงไม่ให้ปรมาจารย์เฟิงกล่าวต่อล่ะขอรับ สำนักเราไม่อนุญาตให้ศิษย์บุกรุกเข้าไปในถ้ำเหมัน หรือว่าเมื่อคืนเจ้าแอบบุกรุกเข้าไป แล้วมาพูดต่อหน้าศิษย์น้องเฟิงตอนนี้ เจ้าไม่กลัวถูกเขาลงโทษด้วยไง ศิษย์ไม่เคยไปถ้ำเหมันขอรับ เพียงแต่ศิษย์ได้ยินมาว่าท่านอาจารย์ป่วยเป็นระยะเวลานานไม่หายเสียที เลยคิดว่าเป็นเพราะท่านไปที่ถ้ำเหมันขอรับ อาวีกับศิษย์ผู้นั้นดูเหมือนจะคุยกันอย่างมีความสุขมาก นี่เป็นครั้งแรกหลังจากที่เขาป่วยที่เขาพูดเยอะขนาดนี้ เชอะ ศิษย์รบกวนท่านแล้วขอให้ท่านหายจากอาการป่วยโดยเร็ว ศิษย์ขอตัวก่อนนะขอรับ อืม ขอบใจที่เป็นห่วง เขาทดสอบข้าในที่สาธารณะ และยังจงใจวางอุบายทิ้งช่องโหว่เรื่องเมื่อคืนให้ข้าหลงกล โชคดีที่ข้าไหวพริบดีเลยไม่หลงกลเขา แต่ว่า อยู่แบบนี้ต่อไปไม่ใช่วิธีที่ดีนัก เราต้องหาทางแก้โครงเรื่องใหม่ ฝึก ปีศาจแดนมันบุกรุก พวกมันมาถึงหน้าประตูใหญ่แล้ว หลิงหลางหัวหน้าปรมาจารย์หญิงแดนทะเลบูรพา ฮะ พักมัน ทราบแล้ว เจ้ารีบไปแจ้งพี่ชายข้า เดี๋ยวข้าจะไปจัดการพวกพักมันนั่น เจ้าค่ะ ศิษย์พี่เฟิง ไอ้พวกพักมันกล้าบุกมาที่นี่ พักมันบุกมาแล้ว เราจำได้ว่าพล็อตเรื่องตอนนี้คือ ข้าไปด้วย หืม เจ้าแน่ใจนะ ท่านยังป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ พวกพักมันต่างโหดเหี้ยม หากมันทำร้ายท่านล่ะ ได้เลย ตามใจเจ้าไปกันเถอะ อาวีระวังตัวด้วยนะ สูงจัง เหล่าปรมาจารย์เซียนกำลังต่อสู้กับพวกพักมัน พวกเราต้องไปช่วยพวกท่านหรือไม่ พวกเราน่าจะไม่ไหวนะ แต่ถ้าให้ยืนอยู่ด้านข้างเปิดโลกทัศน์เรียนรู้ก็พอได้อยู่ จริงด้วย พวกเราไปเปิดโลกทัศน์กัน ถึงเวลาที่จะได้เห็นความแข็งแกร่งของทะเลบูรพาแล้ว ระมัดระวังให้ดีๆอย่าปล่อยเงื่อนงำใดๆที่เกี่ยวข้องกับองค์รัชทายาทเหยียนให้หลุดรอดไปได้โดยเด็ดขาด ซาลาเปานุ่มเจ้าอย่าทำตัวเป็นภาระข้าล่ะไปหามุมดีๆเพื่อซ่อนตัวซะ ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าเตือนหรอก ชะ แดนบูรพาไม่ใช่ที่ที่พวกพรรคมันอย่างพวกเจ้าจะมาอวดดีได้ เคลงเพี้ยมองซ้ายมองขวา นี่คือพล็อตหลักของนิยายต้นฉบับก่อนอื่นเราต้องหาเหยียนเฮ่อเฉินให้เจอ เคลง ปัง ฮะอยู่ตรงนั้น เหมือนในต้นฉบับเขามาแอบดูศึกเขายังไม่เห็นเราสินะ แผนที่หนึ่งถ้าเขาออกไปและปล่อยให้เขาถูกพวกพรรคมันจับตัวเรื่องราวทั้งหมดก็จะจบลง <laughs> แอบย่องเข้าใกล้ ใคร เจ้า ฮะแผนที่หนึ่งล้มเหลว ฟิว ท่านอาจารย์ไปวี ท่านอาจารย์มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรขอรับ ข้าข้ามาชมศึกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกขอรับสนามรบเป็นที่ที่อันตรายท่านต้องระมัดระวังตัวด้วยนะขอรับ ฮึ จิตสำนึกเตือนว่าเราต้องรักษาระยะห่างจากเจ้าเกนี่ ฮะ แดนทะเลบูรพาก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า รีบบุกเข้าไปค้นหา ขอรับ ฝึบ ค้นหาปู่เจ้าสิ ฝึบเฮ้อ ไปตายซะ พลังวิญญาณของเฟิงอินเลยแข็งแกร่งมาก ชั่ว พักมันอ่อนหัดเช่นพวกเจ้ากล้าบุกดินแดนข้าตายซะเถอะ ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นาน เปลี่ยง <coughs> ฝึบหายเกลี้ยง ฝึบ ว่างเปล่าโธ่เอ้ยปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ ไม่รู้เลยว่าการที่พวกแดนมันบุกเข้ามาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรและจะมาอีกไหมในอนาคตนะเจ้าคะ ก็ให้พวกมันมากฎอัยการจะเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหากพบเห็นร่องรอยของพวกพรรคมันให้รีบรายงานสำนักทันที ดูเหมือนว่าพวกนั้นจะเริ่มค้นหาในแดนเซียนแล้วตอนนี้ข้าเหลือเวลาไม่มากนัก หากเราฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของเฟิงอินเลย ท่านปรมาจารย์เฟิงแข็งแกร่งมากน่าเสียดายที่จำนวนศิษย์ที่ท่านรับเต็มแล้วไม่อย่างนั้นข้าคงฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของเขาอย่างแน่นอน ท่านปรมาจารย์เฟิงขับไล่เผ่ามารด้วยการฟาดฟันเพียงครั้งเดียวพลังยิ่งใหญ่เกรียงไกลศิษย์นับถือท่านยิ่งนักขอรับหยุดประจบสอพลอได้แล้วแอบสอดส่อง เพราะเรื่องเดิม ข้าไปวี่ขอรับคำท้าพวกเจ้า ท่านก็คือท่านอาจารย์ไปวี่ ฉีก เราจะไม่ให้เรื่องราวซ้ำรอยเดิมเด็ดขาด ต่อไปแผนที่สอง ศิษย์น้องหลิงหลางวันนี้เจ้าแต่งหน้าได้งดงามมากแบ่งปันวิธีแก่ข้าบ้างสิ เครื่องประดับผมก็โดดเด่นสะดุดตา <laughs> ศิษย์พี่ไปวี่ช่างสายตาเฉียดแหลมยิ่งนักเจ้าค่ะ อะไรเนี่ย ท่านอาจารย์ไปวี่จดจ่อแต่กับเรื่องการแต่งตัว เขาไม่ใช่คนนั้นที่เจอในถ้ำเหมันแน่นอน ถ้าเช่นนั้น ท่านปรมาจารย์เฟิงขอรับ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิดขอรับ ฮะ ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบค่ะ และอย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ